แจ้งข่าวด่วนข่าวดีค่ะ ห้าสิบห้า จังหวัดรับเงินคืนสูงสุด เก้าร้อย บาทจากประกันสังคมนะคะ ส่วนเงื่อนไขจะเป็นอย่างไร ใครบ้างที่จะได้รับทั้งม สามสิบสาม และม สามสิบเก้า ตรวจสอบสิทธิ์กันอย่างไร รายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ กับการแจ้งข่าวดีกับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรประกันสังคมค่ะ ทั้งม สามสิบสาม และม สามสิบเก้า ที่จะได้รับเงินคืนสูงสุดถึง เก้าร้อย บาทในพื้นที่ ห้าสิบห้า จังหวัดค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหรือว่าเหตุการณ์วาตภัยและอุทกภัยนะคะ นาน หก เดือน จากกรณีที่ประกันสังคมนะคะ ได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการและผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าสถานการณ์วาตภัยและอุทกภัยในพื้นที่ ห้าสิบห้า จังหวัด โดยจะได้รับการลดหย่อนอัตราเงินสมทบเข้ากับกองทุนประกันสังคมงวดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงงวดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมไปถึงนะคะในอีก สาม พื้นที่ของจังหวัดจะได้รับการลดหย่อนเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงงวดของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อันนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงนะคะ ก็คือ ห้าสิบห้า จังหวัด ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนอีก สาม จังหวัดนั้นจะลดหย่อนในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการอัปเดตล่าสุดนะคะ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานประกันสังคมก็ได้แจ้งนะคะ ว่านายจ้างและผู้ประกันตนที่ได้ยื่นแบบคำขอรับเงินคืน จะได้รับเงินคืนตามจำนวนที่นำส่งเงินสมทบเกินในแต่ละงวดเดือนนะคะ โดยเริ่มมีการทยอยโอนเงินส่วนต่างที่จ่ายเกินตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะ ย้ำนะคะ เฉพาะในพื้นที่ก็คือ ห้าสิบห้า จังหวัดและอีก สาม จังหวัดที่เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ส่วนของนายจ้างนะคะ หรือว่าผู้ประกันตนทั้งม สามสิบสาม และม สามสิบเก้า ที่ยังไม่ได้รับเงินคืนหรือยังไม่ได้ยื่นขอรับเงินคืน หรือยื่นไปแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆ ดังนี้ค่ะ ประกันสังคมนะคะ จะคืนเงินให้ผู้ประกันตนสูงสุด เก้าร้อย บาท และระยะเวลาที่จะได้รับเงินคืนใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยระยะเวลาในการรับเงินคืนนั้นอยู่ขึ้นกับช่วงเวลาที่นายจ้างยื่นเรื่องโดยสำนักงานประกันสังคมค่ะจะเร่งดำเนินการบันทึกข้อมูล การขอรับเงินคืนของนายจ้างและผู้ประกันตนในส่วนที่ได้มีการยื่นคำขอ รับเงินคืนไว้แล้วนะคะ เข้าระบบและอนุมัติสั่งจ่าย เพื่อให้นายจ้างและผู้ประกันตนได้รับเงินคืนโดยเร็วค่ะ ส่วนนะคะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินสมทบเกิน ก็คือจะได้จำนวนเงินได้คืนสูงสุด เก้าร้อย บาทต่อคนค่ะ วงเล็บนะคะนำส่งเกินเดือนละ สามร้อย บาท ระยะเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคม จนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จำนวนเงินที่ได้รับคืนนะคะ จะขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนและเงินสมทบที่นำส่งเกินในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะคะ และปรับลดเงินสมทบประกันสังคมจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนผู้ประกันตน ม สามสิบเก้า นะคะ จะได้รับเงินนำส่งเกินเดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็คือการคำนวณจากเดิมจะต้องจ่ายเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท และได้รับลดหย่อนเป็นเดือนละ สองร้อยแปดสิบสาม บาทค่ะ และรายชื่อทั้ง ห้าสิบห้า จังหวัดนะคะ ที่แอดมินจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ ก็จะได้แก่จังหวัดกระบี่ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตาก นครนายก นครปฐม นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ น่าน บึงกาฬ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา พะเยา พังงา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ ภูเก็ต มหาสารคาม มุกดาหาร แม่ฮ่องสอน ยโสธร ยะลา ร้อยเอ็ด ระยอง ลำปาง ลำพูน เลย สงขลา สตูล สมุทรสาคร สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุราษฎร์ธานี สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุดรธานี อุตรดิตถ์ และอุทัยธานีค่ะ ส่วน สาม จังหวัดนะคะ ก็ได้แก่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และพัทลุงค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับจังหวัดที่จะได้รับเงินคืน เก้าร้อย บาทนะคะสำหรับม สามสิบสาม นายจ้างจะเป็นผู้ยื่นเรื่องค่ะสำหรับม สามสิบเก้า นั้น จะเป็นการยื่นเรื่องโดยอัตโนมัตินะคะ และสำหรับเงินที่จะได้รับนะคะ เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับว่านายจ้างนั้นยื่นเรื่องเมื่อไหร่นะคะ และสำหรับม สามสิบเก้า เงินจะได้รับคืนโดยอัตโนมัติ หากท่านยังสงสัยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของประกันสังคม หรือสามารถโทรไปได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกสาขาค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากมีข่าวสารสาระดีๆแอดมินจะนำรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทันทีค่ะ สวัสดีค่ะ